สอนเราแบบสมมติถ้าเกิดยิมไป
ปิดเสียงไว้
เอาปิดเสียง ไหนตอนนี้เหลือติวเตอร์นะที่ยังไม่มาช่วยแท็กติวเตอร์หน่อยนะ ครูก้ารอนานแล้วเนี่ย อ๋อไม่ได้ยินเสียงเสียงหายไม่อกี้เพิ่งเปิดนี่ อืม อายา
ไหวเหรอ เราแว่นนะ
หลีตาอยู่ เสียงหาย ครูก้าเองต้องยิมอยู่นู่น เกียร์เสียงหายมาครูก้าตัวจริงเข้ามา เห็นละ
ปวดตาปวดตา ปวดตา อ่ะเข้ามาเปลี่ยนเปลี่ยนคนดีกว่า คนก็ไม่อยากคุยกับฉัน
สวัสดีครับวันนี้ ครูก้าจะมาสอนเรื่องอะไรดีนะ เอ้ยเนียนไหมเป็นครูก้าได้ไหมไม่มีแว่นด้วย <laughs> สวัสดีครับ เอ้า พี่เจดพี่เจดมีแต่คนเรียกพี่เจดอ่ะ
ฮะ
มีแต่คนเรียกพี่เจด
ถ้าพี่เจดไปพี่เจดมองไม่เห็นนะตอนนี้พี่เจดไม่ได้เอาแว่นมาสิ
ไม่มีคนเรียกพี่อี้บ้างเลยเหรอครับ
เออี
สวัสดีครับทุกคน เร็ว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 รีบทักทายมานะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะหมดเวลาแล้วเดี๋ยวจะหมดเวลาแล้วสวัสดีครับทุกคนทำอะไรกันอยู่ อ่าคิดถึงเหมือนกันนะครับคิดถึงเหมือนกันนะครับ คิดถึงทุกคนเลย
เปลี่ยนคนเปลี่ยนคน
เอ้าพี่ไม้ไม้ไม้เร็ว
ไม้ไม่อยู่ <laughs> มีแต่เดียว เดี๋ยวสวัสดีครับ โอ้โห
คนเดียวอยู่ไหนพอดี
ผมปิดหน้าแล้ว คนเดียวอยู่คนเดียวอยู่นี่ครับ แต่เฮียอี้เมื่อกี้เฮียอี้หนีหนีคนเดียวไปไหนเฮียอี้กลับมาก่อน
เขาเรียกว่าคลองคลองทีละคนทีละคน
อ๋อ โอเคครับหันตอนนี้ไลฟ์นี้เป็นของคนเดียวเลยครับ น้องเดียวลูก สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังรอคุณไม้มาอยู่นะครับผม ตอนนี้คุณไม้น่าจะ
เอามือแบบแบบ
กำลังให้ ให้พี่เจดเรียกแกร็บไปรับนะครับ อุ้ย เรียกรถไปรับ ขายของให้เขาแล้วหนึ่ง
ผมห้าครั้งแล้ว
นะครับ จุดอะไรอีกแล้ว สวัสดีนะคะ ไหนมีใครคิดถึงเฮียอี้กับพี่เจเราบ้าง ครับ มัมมัมยังงับ ยังไม่ได้มัมมัมเลยครับ
หมดเวลา
อ้า
อ่าใครถึง ยิมกับพี่แม็กบ้างครับ เอา
ทีละคนสิหมายชุบ
เอาเหรอ
ยิ้มอะไร
เฮ้ยอะไร
ยิ้มอย่าอย่ามาทำแบบนี้ยิ้ม
รักแล้วเราออกแล้วนะ
หมายชุบ
เอาจุบหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม โอเค
โอเคหมดเวลาแล้ว
โอเคหมดแล้ว
ไลน์นี้สนุกอ่ะ
สวัสดีคร
เป็นแบับเหมือนวนเวียนไป
บ เป็นไงบ้างครับกับ อี พี เมื่อคืนครับเราเข้ามาพร้อมกันเลยไหมหรือว่าไง
ทีละคน
เอาทีละคน อ๋อ เป็นไงบ้างครับตอนนี้ก็ ตื่นมาเวิร์กช็อปอีกทีหนึ่งครับ เพราะว่าช่วงนี้กำลังเป็นช่วงที่ทุกคนกำลังเตรียมตัวทำการบ้านอย่างหนักหน่วง
หมดเวลา
ใช่ช่วงนี้เวิร์กช็อปกันอย่างหนักหน่วงมากฮะ
ต้องต่อเลยนะ
บอกเลยว่า
ฟังนะ
แต่ว่ามันเป็นอะไรที่รู้สึกสนุกมากครับเพราะว่าเรามีเวลา ใกล้จะเปิดกล้องแล้วนะฮะเราก็เลยต้องทำอะไรให้มันเต็มที่ที่สุดครับดีมากค่ะขอบคุณครับสินเสมอน่ารักมากขอบคุณนะฮะเฮียอี้ก็น่ารักนะครับผม ชมไม่ทันกันละสิ เม้นกันไม่ทันละดิ กินข้าวยางหมู
หมดเวลา
อ้าหมดไวมาก
กินข้าวยังมุ <laughs> มุไม่ไม่รู้มูกินข้าวยังแต่เฮียอี้กินยังครับ อ๋อเฮียอี้ทานแล้ว นี่
มาแล้วมาแล้วเหมือน
พี่แม็กหัวใจ
เหมือนเห็นว่าเอาอายุมาแล้ว
ส่งหัวใจพี่แม็กสู้สู้ สู้สู้ๆกับเอ่อเวิร์กช็อปใช่ไหมครับ จบละศีลเธอไม่บริสุทธิ์แล้ว <laughs> ศีลเขารู้กันหมดทั้งโลกแล้วว่าเธอ
ทำไม
แต่เธอยังปักตะไคร้ได้อยู่นะศีล
ใช่แสดงว่ายังยัง
ยังยังอยู่นะ
ยังไม่เป็นอะไรนะ
ยังอืม
แต่เหมือนคนมาแล้วมาคนแล้ว
อ่า
อ๋อ
เฮ้ยคนนี้ที่เราคอย สดใสมากๆเบบีคิดถึงอย่างเลยลูกคิดถึง
มาแล้ว
หมดเวลา
เหมือนกันครับ
อย่า มาแล้ว สวัสดีครับ น้องไม้มาแล้วครับ
ว้าย
อุ้ยเช็ดเลนไหม
โอ้ยแรงนะ
แรงจริงมาถึงเช็ดเล่นก่อนเลย
อุ้ยทำไมนะ สวัสดีครับ น้องไม้ตอกบัตรเข้าห้องเวิร์กช็อปแล้วครับ
เอา นี่
หรือว่าน้องเหนือดี
น้องไม้ครับน้องไม้
เอาน้องไม้ น้องไม้ ใครมาเอ่ย ใครมาเอ่ย เหนื่อยอยู่นะวิ่งขึ้นมาเนี่ย
โอ้โหพี่เรือ
ก็ต้องวิ่งมา
ต้องวิ่งแหละจริง
ถึงไม่วิ่งจริง acting เหมือนวิ่งหน่อย
อะไร สวัสดีครับเตอร์คิดถึง น้องนัดตื่นกี่โมง
หมดเวลา
หมดเวลาไป
ออกออกหมดเวลาไป
ฮะ
อ่า
อันนี้คือต่อคิวกันหรือเปล่า
ใช่ต่อคิวครับ ตอนนี้ก็น้องไม้มาแล้วฮะน้องไม้เพิ่งวิ่งมาจากคอนโดเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจฮะ แต่ว่า เดี๋ยวสักพักเราน่าจะเริ่มเรียนกันแล้ว ตอนนี้คนครบแล้วฮะ
มา
หมดเวลาไม่ออกเลยไม่ออกนะมาอ่ะรวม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 ถอยถอยถอย
มา
มา
ถอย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 
รวม
เอาน้องไม้หายอีกแล้ว
ครับ ครบแล้วนะฮะวันนี้เรามาเวิร์กช็อปกัน
แบบข้ามเส้น
ดื้อ ใช่
แบบข้ามเส้นข้ามลาย
ดื้อเฮียคนกลาง
ดีคนกลาง
เหี้ยคนกลาง
สี่คนนะครับก็ไปเข้ามา
พี่เจดก็หาวัดซน
มา
เอ้ย
เอาไงดีดื้อเฮียคนกลางหรือพี่เจงหาว่าซน โอเควันนี้เราไปเวิร์กช็อปกันก่อนแล้วกันนะ
คนกลางของดื้อเฮีย
ฮะ
อืม
กลางของดูเฮีย
พี่เจดื้อหรือเปล่า พี่เจดื้อนะเฮีย
ใช่วันนี้
ทำไมถึงมาเรียนด้วยกันน่ะคนละเรื่องทำไมมาเรียนด้วยกัน
วันนี้
เพราะว่า
เพราะว่า
น่าน่าจะเป็นเครื่องมือที่จะเอาไปใช้ในแต่ละเรื่องครับ
ใช่ครับ
อ่าใช่แล้วครับผม
ใช่เป็นเครื่องมือเดียวกัน เพื่อเอ่อเครื่องมือสำหรับแบบมันเป็นศาสตร์เดียวกันก็เลยต้องมาเรียนพร้อมกันครับ
ครับสามมืด
ใช่ศาสตร์
โอเค
โอเค
ถ้างั้นเที่ยงแล้วมาหม่ำข้าวด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปขอตัวไป
ไปกินข้าวก่อนครับ
เรียนก่อน เออใช่ไปไปข้าว
เฮ้ย เอาไม่เรียนแล้วเหรอ
มาหม่ำข้าวเดี๋ยวพวกเราไปหม่ำด้วย
อ๋อ เออยังไม่ได้กินข้าวเลยไปหม่ำๆก่อนดีกว่าใครเรียน
ครับเดี๋ยวบ๊ายบายนะครับพวกเราสู้ๆครับ
บ๊ายบาย
พวกเราสู้ๆครับ
บอกตัวเองอีก
ใช่บอกไว้ก่อน
โอเคครับพวกเราสู้ๆครับ